ผัดหอยลายครับ นี่ จวดเลย นี่หอยลาย โอ้โห หอม น่ารับประทานมาก หอยลายตัวใหญ่ๆ ไม่ใส่ลงไป ต้มยำกุ้งปลาหมึก โอเค 7K นะ 4K นะ ชัดแจ๋ว น้ำใสป่ะ อ้าว 4K อีหลี
HD เหรอ
4K ไม่ใช่ HD เอานี่ 4K 4K นี่โห เห็นยันสิวอะ น้ำใสนะ ต้มยำกุ้งน้ำใส ปลาหมึก
กุ้งปลาหมึกน้ำใส
กุ้งปลาหมึกน้ำใส นี่ เนี่ยครัวกลัวแหล่นะครับ ต้องปิดร้านอยู่กลางแดด รอให้เดือดนะครับ ก็เป็นใช้ได้นะ เดี๋ยวจะใช้ได้ ต้มยำกุ้งปลาหมึกน้ำใส นี่ โอ้ นี่กุ้งปลาหมึกน้ำใส ใช้ได้ เรียบร้อย ใส่ถุงได้เดือด นี่ก็กะเพราหมูชิ้น เครื่องปรุงลงไป ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำลงไปเลย จวดลงไป จวดใส่กะเพราลงไป หอม กะเพราหมูชิ้น หอม ยอด ฉุนมากเลย